สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Dragon Raja เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดสูตรอาหาร 3 สูตรนะครับ สูตรที่มันไม่มีมาให้อะสูตรที่เราต้องมาวิจัยเองนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าสูตรเนี่ยคือผมไม่ได้คิดค้นเองนะครับ ผมเอามาจากน้องผมนะ เพราะว่าน้องผมเนี่ยเป็นพ่อครัวนะครับแล้วผมให้เครดิตน้องผมไปก่อน นี่ครับน้องผมคนแรกครับที่ชื่อ ILODS7 อ่ะอันนั้นแหละครับคือคนที่ให้สูตรของผมมานะ โอเค ส่วน 3 เมนูที่ผมจะมาทำวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นไก่เทริยากิ แล้วก็จะมีเกี๊ยวกุ้งกวางตุ้ง แล้วก็จะเป็น กุ้งผัดหลงจิ่งนะครับ3เมนูเนี้ยผมก็จะมาทำให้คุณผู้ชมดูนะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้3เมนูเนี้ยคือมันจะบวกพลังมากน้อยขนาดไหน แต่ว่าผมก็จะมาคิดค้นให้คุณผู้ชมดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในครัวกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในครัวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากเมนูที่ 1 ก่อนเลยนะ เมนูที่1นะครับ ผมจะทำเป็นไก่เทริยากิก่อนนะครับ สำหรับไก่เทริยากินะครับ มันจะใช้เป็นเนื้อไก่ 2 อันนะครับ แล้วก็หัวหอม 1 แล้วก็จะเป็นน้ำผึ้ง1นะครับ ส่วนเวลาจะเอาวัตถุดิบนะครับ ผมแนะนำนะสำหรับใครที่ยังแบบหัดเริ่มวิจัยใหม่ๆนะครับ ให้กดที่ วัตถุดิบก่อนนะครับ แล้วก็มาดูก่อนนะครับว่าอันไหนอ่ะมันคือแบบวัตถุดิบนั้นอย่างอันนี้ใช่ไหมอันนี้คือเนื้อไก่ อันนี้มันคือเนื้อเป็ดนะครับ ตอนแรกที่ผมหยิบผมก็หยิบเนื้อเป็ดมา เพราะว่า <laughs> ผมคิดว่าเป็นเนื้อไก่ ถ้าใครอยากทำวิจัยก็ผมแนะนำให้มากดดูชื่อก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปหยิบวัตถุดิบอาหารนะ เพราะว่าตอนหยิบเนี่ยมันจะไม่มีชื่อบอกถูกไหมโอเค อันนี้เป็นเนื้อไก่นะครับ แล้วเราก็จะใช้เป็นหัวหอม หัวหอมคืออันนี้ แล้วก็จะใช้เป็นน้ำผึ้งนะครับ3อย่างนี้นะครับ โอเคแล้วผมไปหยิบจากตู้เย็นก่อนนะ เราจะใช้เนื้อไก่2อันนะครับเดี๋ยวผมหยิบเนื้อไก่เนื้อไก่2แล้วก็ หัวหอม1นะครับ หัวหอมอยู่ในหน้าหัวหอมนี่ครับ แล้วก็จะเป็นน้ำผึ้งอีก1นะครับ น้ำผึ้งนี่ครับ โอเค ได้ครบแล้วนะครับ เรากดเลือกเลยนะครับ โอเค พอขั้นตอนที่2นะครับ หลังจากที่เราเลือกวัตถุดิบเสร็จนะ ให้เรานำไปคลุกนะครับ ตรงไหนมันคือคลุกนะ <laughs> ผมไม่รู้แหละ น่าจะตรงนี้ปะ โอเค ตรงนี้แหละ <laughs> เพราะว่าผมไม่เคยวิจัยไง ผมเคยวิจัยแค่เมนูเดียวอะที่ผมทำไปคลิปที่แล้วอะโอเค ตอนคลุกนะครับ ให้ใส่เครื่องปรุงแค่2อย่างนะครับ เราจะใส่เป็นเกลือกับเครื่องปรุงรสนะครับ แค่2อย่างนี้นะ อย่างละ1นะครับ เกลือ <laughs> แล้วผมลืมดูวัตถุดิบมา ผมขอโทษครับทุกคนเดี๋ยวผมขอดูวัตถุดิบก่อนนะ โอเค ผมขอดูวัตถุดิบก่อนอ้าวกดผิด ผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้เนี่ยว่าให้ดูวัตถุดิบก่อน เราจะเลือกเป็นเกลือถูกไหม มันจะดูวัตถุดิบพวกแบบนี้ยังไงอะที่มันแบบเป็นส่วนผสมอย่างเนี้ย ผมดูไม่เป็นว่ะ ส่วนผสม เอาแหละ งานเข้าเราแหละ เราจะดูวัตถุดิบที่เป็นส่วนผสมไงอะ อ๋อโอเค ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับ ดูวัตถุดิบที่เป็นส่วนผสมก็คือต้องไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็กดดู แต่ว่าในนี้มันไม่มีแบบให้กดดูเลยเหรอ มันน่าจะมีให้กดดูอะ คุก เกลือคืออันไหนเนี่ย ผมจำได้ว่า อันนี้น่าจะเป็นผงปรุงรส ใช่ไหม มันมีชื่อบอกไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไง ผงซุปไก่ เรากดค้างได้นะ เกลือทำอาหารนี่ครับ ใส่เกลือแล้วก็ผงปรุงรสคืออันไหน ผมไม่แน่ใจ อันนี้มันเป็นซุปไก่อะผมไม่รู้มันใช่ผงปรุงรสไหม อันนี้เป็นน้ำตาล พริกไทย ซีอิ๊ว อันนี้เป็นผงยี่หร่า ซอสบาร์บีคิว ซอสเครื่องปรุงรสนี่ไง ใช่ไหม น่าจะเป็นอันนี้นะ ใส่เครื่องปรุงรสน่าจะเป็นอันนี้นะครับ โอเค เอ้ย มันเกินละ โอเคครับ เห็นไหม เกลือก็เกิน ใช้เกลือหนึ่งอย่าง แล้วก็ซอสเครื่องปรุงรสหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็เลือกคลุกเลยนะ ผมก็คิดว่าน่าจะใช่อันนี้แหละ เพราะว่าน้องผมเขียนมาว่าเป็นซอสปรุงรสอะแล้วพอเราคลุกเสร็จนะครับ ให้เรานำไปย่างนะครับ พอย่างปุ๊บ ให้ใส่ซอสบาร์บีคิวนะครับ2อันเดี๋ยวผมจะกดให้ทุกคนดูนะว่าซอสบาร์บีคิวเนี่ยคืออันไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวรอมันสักแป๊บหนึ่งนะ เหมือนจะไม่มีเกมมาให้เล่นนะครับ โอเค เสร็จแล้วให้นำไปย่างนะ ตรงไหนคือย่างเนี่ย <laughs> ตรงนี้ไหม ตรงนี้อะไรอะตรงนี้หั่น ตรงนี้คืออะไรอะ ย่างแม่เนี่ย ย่าง โอเค กดย่างเลยครับ เดี๋ยวรอมันให้เราใส่วัตถุดิบนะครับ เราจะใส่ซอสบาร์บีคิวไป2อันนะครับ แล้วเราก็จะใส่ <laughs> พอเราใส่เสร็จเราก็จะเสร็จแล้วนะ โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะครับ โอเค ซอสบาร์บีคิวน่าจะเป็นอันนี้นะ ใช่ไหมโอเค ใส่เลยครับ2อัน แค่นี้นะครับ แล้วก็รอมาเสร็จ พอเสร็จปุ๊บเราก็ไปประเมินนะครับ แล้วก็รอรับเมนูไก่เทริยากิได้เลยนะ ไม่ยากไม่ยาก ผมบอกเลย หู มันคือเกมอะไรอะ อ๋อ โอเค นั่นเราเล่นเกมก่อนครับ อุ้ย มันก็ไม่ค่อยยากมากนะเนี่ย มันผมดูถูกอ่ะ นี่กับอันนี้ได้ไหมโอเคได้ อันนี้กับอันนี้ ไม่ได้เหรอ ผมคิดว่าอันนี้กับอันเนี้ย ไม่ได้ โอเค เอาข้างในก่อน XP โอเคได้ ไอ้เนี่ย อ๋อ มันคนละอย่าง มันขวดกลมก็ขวดอันนี้ ผมนึกว่ามันอย่างเดียวกัน อันไหน โอเค เรากดรีกันเลย อันนี้ อันนี้ก็คนละอย่าง อันนี้ อันนี้กับอันนี้ โอเค แล้วก็อันไหนอีกอะอันนี้กับอันนี้ได้ไหม โอเค ได้ อันนี้ อุ้ย ง่ายแล้วครับ อ๋อ ไม่ยาก ไม่ยาก <laughs> ตอนแรกเราก็สับสนได้2อันนั้น ไม่ได้ อันนี้กับอันนี้ โอเค น่าจะผ่านหมดแล้วครับ ไม่ยาก โอเค แล้วก็รอมันปรุงอีกแป๊บหนึ่งนะ หลังจากเราเล่นเกมเสร็จนะครับ ขอให้ได้เถอะ <laughs> ผมกลัวตอนใส่เครื่องปรุงนี่เนี่ย คือผมไม่แน่ใจว่ามันคือซอสปรุงรสหรือซุปไก่ไง เพราะว่าน้องผมเขียนมาว่าซอสปรุงรส โอเค เดี๋ยวเราไปแบบเดี๋ยวเราไปวางที่โต๊ะแล้วก็ประเมินเลยนะครับ มาสำหรับเมนูแรกเราจะผ่านไหมเนี่ย ประเมิน นี่ไง ได้แล้วครับ ไก่เทริยากิโห ทุกคน บวก HP 300,000 น่ะ อ้าว มันไปไหนอะ อ๋อ คือเสร็จแล้วมันก็ให้เราออกเหรอ อ่ะ เรากลับไปใหม่ โห แต่บวก HP เยอะจริงอะ 300,000 เลยอะ แบบ ถ้าใครแบบอยากแบบต่อสู้แล้ว HP แบบเยอะๆนะ ผมบอกเลยสุดจริง อันไหนอะไก่เทริยากิเราอยู่ไหนอะ ไหนอะผมจะดูไก่ผมยังไงอะ อ๋อ มันน่าจะปลด มันน่าจะล็อกอยู่ไหม มันเป็นของอะไร เป็นของญี่ปุ่นปะ นี่ไง เราล็อกอยู่ อ๋อ ต้องเป็นมิชลิน1ดาว อ๋อ เชฟขั้นต่อไปแล้วผมก็ทำได้แล้วเนี่ย โห บวก HP 315,000 อะ <laughs> เยอะจริง โอเค เดี๋ยวไปที่เมนูที่2นะครับ สำหรับเมนูที่2ผมจะทำเป็นกุ้งผัดหลงจิ่งนะครับ กุ้งผัดหลงจิ่งสำหรับ วัตถุดิบที่ต้องใช้ในการทำนะครับ จะเป็นกุ้ง3 แล้วก็ใบชา2 แล้วก็จะเป็นซอสปรุงรส1 แล้วก็เป็นเกลือ1 แล้วก็เป็นซุปไก่1นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้ดูที่วัตถุดิบก่อนนะ โอเค วัตถุดิบ ดูที่กุ้ง กุ้งกับอันนี้นะครับ แล้วก็ใบชา ใบชาคืออันนี้นะครับ แล้วก็มีแค่นี้แหละ <laughs> โอเค 2อย่างนะครับ แล้วแต่ว่ามันจะแบบเยอะไง จะเป็นกุ้ง3 แล้วก็ใบชา2 กุ้ง3ตัว แล้วก็ใบชา2 ใบชา โอเค เลือกเลยครับ พอเสร็จเราก็เอาไปคลุก แล้วก็ใส่ซอสปรุงรส1นะครับ เอาไปคลุก เอาไปคลุกตรงนี้ ตรงนี้ ผมจำได้ โอเค คลุก เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งมันจะให้เราใส่ซอสปรุงรสนะครับ แล้วเราก็ใส่ไป รอก่อน ชิมซะด้วย สุกไหมเนี่ย ผมอยากรู้ว่ามันหน้าตามันเป็นยังไงเนี่ย ไอ้กุ้งผัดหลงจิ่งอะไรเนี่ย <laughs> ผมสงสัยมากเลย ผมสงสัยตั้งแต่ชื่อมาแหละ ใส่ซอสปรุงรสนะครับ อันนี้ใช่ไหม โอเค อันนี้ อุ้ย 2อันเลย อันเดียว ไป ใส่เลยครับ อันเดียวนะ ผมอยากรู้จังพวกที่เขาคิดค้นอาหารเนี่ย สูตรอาหารเนี่ย เขาต้องคิดค้น แบบยังไงอะ <laughs> คือมันโหดมากเลยนะ ทุกคนแบบ มันไหนจะแบบเริ่มตั้งแต่วัตถุดิบแหละ บางอันแบบมีกุ้ง3อันอย่างเนี้ย คือใครจะไปคิดว่ามีกุ้ง3อันนะ ถูกไหม ถ้าเป็นเราแบบคนธรรมดาเราก็แบบใส่แค่อันเดียวใช่ไหม แต่น้องผมแบบมีสูตรอาหารเต็มเลย โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปทำอะไรต่อนะ ให้เอาไปทอดนะครับ ทอดคืออันไหนวะ อันนี้ปลาทอด โอเค เอาไปทอดนะครับ เดี๋ยวรอให้มันใส่ วัตถุดิบนะครับ แล้วเราก็จะใส่เป็นเกลือกับซุปไก่นะครับ แค่นี้นะ เกลือนี่ใช่ไหม โอเค เกลือ1 แล้วก็ซุปไก่คืนนี้ โอเค ซุปไก่1 แล้วก็ทอดเลยครับ เราก็รอมันเสร็จ ผมคิดว่ามันน่าจะมีเกมมาให้เราเล่นเหมือนเดิมนะ สำหรับเวลาเราวิจัยเนี่ย ลองมาสักแป๊บหนึ่งผมว่าน่าจะมีเกมแหละขนาดเราทำอาหารธรรมดามันยังมีเกมให้เราเล่นเลย ทอดไป ผมคิดว่าถ้าเขาแบบลง detail กับแบบของที่อยู่ในกระทะแบบให้มันเป็นผักมั่งก็ดีนะ อันนี้คือเกมอะไรเนี่ย โห เกมอะไรวะเนี่ย ผมไม่เคยเล่นด้วย เอาแล้ว โอ้โห แล้วแบบภาพมันเยอะอะ เอ้า ล้มเหลวเลยเหรอ ฮะ ผมล้มเหลวปะเนี่ย เมื่อกี้ผมไม่เสร็จอะ เฮ้ย คือถ้าไม่เสร็จแล้วมันจะล้มเหลวไหมเนี่ย คือผมไม่รู้ด้วยแหละ โอเค ไหนลองประเมินดิ จะได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้มันล้มเหลวอะ เนี่ย โอ้โห ต้องทำไม่เลย โอเค แล้วผมตัดไปตอนที่เอาไปทอดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเล่นเกมใหม่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็คลุกเสร็จแล้วนะ เหลือแต่ทอดเหมือนเดิมนะ รอบนี้เราต้องผ่านเกมนะ เกมเมื่อกี้มันแบบ <laughs> คือปกติถ้าเราเล่นใน dungeon นะคือเราสามารถผิดได้ใช่ไหม แต่นี่คือผิดแล้วมันล้มเหลวเลยอะคือเราต้องห้ามผิดเลยแล้วแม่งยากจริงอะคือมันให้ภาพมาต้องแบบ เท่าไหร่อะ8ภาพ ขนาด dungeon ยังให้มาแค่6เลย ผมคิดว่ามันยากมากเลย โอเค ใส่เกลือกับซุปไก่นะครับ เอ้ย ใช่ไหมวะ อ๋อ ไม่ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่ใส่เกลือกับซุปไก่ <laughs> มึนแหละ ตอนคลุกเราใส่แค่อะไรนะ ใส่แค่ซอสปรุงรส โอ้ เกมนี้ง่ายครับ โห ดีนะผมไม่เจอเกมเมื่อกี้ โห เกมเมื่อกี้ยากจริงอะ คือมันผิดไม่ได้เลยอะ ขนาดในด่านคือเรายังเริ่มใหม่ได้ถูกไหม แต่ว่าแบบในนี้มันผิดไม่ได้เลยอะ อันนี้กับอันนี้ไหม ไม่ใช่แหละ อันนี้ดิ เออ อันนี้กับอันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ อันบน เออ แล้วก็อันนี้ อันนี้กับอันนี้ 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 อันนี้กับอันนี้ไหม โอเค ไป เสร็จสักที <laughs> ดีนะเจอเกมง่าย ถ้าเจอเกมแบบเมื่อกี้นะ ผมบอกเลยว่าตาย <laughs> โอเค เดี๋ยวรอมันคลุกเสร็จนะครับ แล้วเราก็ไปประเมินดูนะ ผมอยากรู้หน้าตาจริงๆเลยไอ้กุ้งผัดหลงจริงเนี่ย มันคือยังไง โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ไป เราประเมินเลยดีกว่า เดินติด โอเค ประเมิน อ๋อ หน้าตางี้เหรอ หู เมื่อกี้ HP 31,000 อันนี้ HP 400,000 เอ้ย อันนั้น 301,000 อันนี้ 490,000 เกือบ 500,000 อะ 495,000 อะ โอ้โห ทุกคน ผมบอกเลยนะว่าเยอะจริงอะ ได้ฉายาด้วยวะ โอ้โห มันเมนูของใครวะ ผมอยากรู้วะ แต่แบบมันเยอะจริงๆอะ ของน่าจะเป็นของจีนปะ กุ้งผัดหลงจริงอะชื่อ โหมิชลิน5ดาวอะทุกคนดูดิบวก HP 495,000อะอย่างที่ผมทำคลิปไปอะว่าถ้าถึงมิชลิน7ดาว HP น่าจะบวก300,000ใช่ไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นล้านอะ ขนาด5ดาวยังแบบ500,000แล้วอะ7ดาวก็น่าจะประมาณ1ดาว7ดาวน่าจะประมาณ700,000อะทุกคนผมเลยคิดว่าเนี่ยอย่างที่ผมทำคลิปเมนูอาหารไปว่ามันแบบสำคัญมากนะครับสำหรับคนที่เล่นสายเนี่ย โหสุดยอดอะ โหผมแบบผมตกตะลึงเลยนะบวก400,000เกือบ500,000เนี่ย490,000อ่ะคือตีไป500,000นะครับเยอะมากโอเคต่อไปจะเป็นเมนูเกี๊ยวกุ้งกวางตุ้งนะครับเดี๋ยวผมหาสูตรแป๊บหนึ่งสำหรับวัตถุดิบของเมนูที่3นะครับก็คือเกี๊ยวกุ้งกวางตุ้งนะอันนี้จะใช้เป็นเนื้อหมู1นะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อกุ้ง3แล้วก็จะเป็นแป้งสาลี1นะครับเราเหมือนเดิมนะให้กดดูที่ วัตถุดิบนะครับแล้วก็ดูก่อน เนื้อหมูใช่ไหมอันนี้คืออะไร นี่คือเนื้อหมูอันนี้คืออะไรเนื้อวัวเนื้อแกะโอเคเนื้อหมูนะครับที่มันจะติดมันนะแล้วก็จะเป็นกุ้งกุ้งก็มีอันเดียวแหละครับโอเคแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นแป้งสาลีผมคิดว่าน่าจะมีอันเดียวนะแป้งสาลี นี่ครับน่าจะเป็นอันนี้โอเคใช่เดี๋ยวเราเอาวัตถุดิบเลยนะเป็นเนื้อหมู1แล้วก็กุ้ง3แล้วก็แป้งสาลี1นะครับ เนื้อหมูอันนี้แล้วก็กุ้ง3แป้งสาลีอยู่ไหนนะโอเคเสร็จครับ แต่อันนี้นะครับจะทำเป็น3ขั้นตอนนะถ้าเมนู1กับเมนู2จะทำแค่เอาไปคลุกแล้วก็ไปทำเลยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ต้องเอาไปหั่นก่อนนะครับ โอเคหั่นน่าจะเป็นที่เขียงนี้ โอเคหั่นผักเราหั่นพอหั่นเสร็จก็เอาไปคลุกนะครับพอคลุกเสร็จเราค่อยเอาไปทอดนะสำหรับเมนูนี้มันจะทำ3ขั้นตอนนะครับแต่ว่าขั้นตอนสำหรับตอนหั่นเนี่ยคือเราจะไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะครับโอเคหั่นเสร็จแล้วใช่ไหมเอาไปคลุกนะครับตอนคลุกต้องใส่เครื่องปรุงนะครับตอนคลุกจะใส่เป็นเกลือกับน้ำตาลนะครับอย่างละ1เหมือนเดิมนะแล้วก็ตอน ขั้นตอนสุดท้ายตอนทอดแล้วผมจะบอกนะครับว่าเอาว่าต้องใส่เครื่องปรุงอันไหน โอเคเดี๋ยวรอมันให้ผมใส่ก่อน คลุกไป เกลือ1แล้วก็น้ำตาล1นะครับ โอเค ใส่ เอ้ย ถูกไหมเนี่ย ผมกลัวว่าผมจะไม่ถูก <laughs> โอเคสุดท้ายเอาไปทอดนะครับ ใช่ไหมเอาไปทอดไหมโอเคใช่ครับเอาไปทอดครับแล้วก็ใส่เป็นจิ๊กโชว์นะครับเดี๋ยวผมขออ่านก่อนอันนี้คือจิ๊กโชว์วะอ๋อนี่ครับอันแรกเลยจิ๊กโชว์ โอเค เดี๋ยวรอเล่นเกมนะครับพอใส่นี่ไงเกมมาละ ไม่เอาเกมแรกแล้วอะ โอ้โห <laughs> โอ้โห ตายแน่ โอ้โหมีอันล่างด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห เนี่ยคือมันถูก3อันแล้วเนี่ย ผมทิ้งเลยได้ไหม โอเค เฮ้ยผมทิ้งเลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมรอทับเอ้ยมันทำไมมันทำความสะอาดไม่ได้อะทำความสะอาดที โอเค เดี๋ยวผมเริ่มใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาตอนตัดมาตอนที่เรามาทอดเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็คลุกเสร็จแล้วนะ มา เดี๋ยวเรามาลุ้นเกมกัน ขอไม่เอาเกมแบบเมื่อกี้ มันยากเกินไปอ่ะ มันต้อง8ภาพอ่ะ แล้วแบบ คือมันผิดไม่ได้อ่ะ คือผิดแล้วมันก็แบบพังเลยอ่ะ โอเค ใส่จิ๊กโชว์เหมือนเดิมนะครับ มา ขอเกมไม่เอาเกมเมื่อกี้แล้วอ่ะ ขอร้องเถอะ ผมขี้เกียจทำใหม่แล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ ขอแบบเกมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกมเมื่อกี้ เกมนี้ง่ายๆ อ่ะ มันชอบเหมือนกัน ไม่เหมือนวะ อ่ะ ข้างบนเหมือนกัน อันนี้ อันนี้กับอันนี้ อันนี้กับไหนวะ อันนี้ โอเค อันนี้กับอันนี้ อันนี้กับอันนี้ แบตจะหมดด้วยผม โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วทุกคน รอเสร็จนะครับ เดี๋ยวรอไปประเมินดูนะ เดี๋ยวรอว่าเมนูเกี๊ยวกุ้งกวางตุ้งเนี่ยว่าจะเป็นเมนูที่โหดอย่างเมื่อกี้ไหม อย่างเมื่อกี้มันของมิชลิน5ดาวถูกไหม บวก HP 500,000 อะ เยอะจริงๆ ผมบอกเลยว่าเยอะจริงๆ <laughs> โอเค กดเสิร์ฟครับผม ประเมิน เรียบร้อย เกี๊ยวหู อ๋อ นี่จะเป็นแบบบวกสถานะต้านแข็ง อ๋อ ถ้าแบบอันอื่นจะแบบบวกพวก เป็นเลือดถูกไหม แต่ว่าสำหรับเกี๊ยวกุ้งกวางตุ้งจะแบบบวกต้านแข็งนะครับ อุ้ย ผมคิดว่ามันก็ดีอยู่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ดีแบบ มากอะ เพราะว่า ธาตุที่ตีเราแข็งได้ก็น่าจะเป็นธาตุน้ำ ธาตุดาบถูกไหม ที่ใช้ skill กับเป็นพลังวาจา แล้วก็มันต้านแข็ง 10% อันไหนอะ เกี๊ยวกุ้งกวางตุ้งน่าจะของจีนนะ เกี๊ยวกุ้งกวางตุ้ง นี่ครับ 5 นาที ต้านแข็ง 10% อ๋อ ผมคิดว่าไม่ค่อยดีมากนะ อัพเป็นผู้นำ master อาหาร อันไหนคือผู้นำ master อาหารวะทุกคน มีด้วยเหรอ อ่ะ ปล่อยมันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนเลยนะ อย่างคนที่แบบขี้เกียจคิดค้นเมนูอาหารเองอ่ะ ผมก็มาทำคลิปให้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องผมมากๆเลยนะ ที่ให้เมนูอาหารผมมานะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปที่มีสาระแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะ วันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคน